เราอยู่คนเดียวแล้วล่ะ เสร็จไหมอ่ะ เสร็จไหมล่วงไปครับ ล่วงไปอีกตัวหนึ่งก็ไลค์กันไปครับ ว้าวว้าวว้าวโอ้โหเยอะไปวะเพื่อน สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูเครปีปืน spear กัน ว้าเครปีครับผมใช้ปืนเก่าหน่อย มันเก่าหรือเปล่าวะเนี่ย มันก็ไม่เก่าแต่ว่าเป็นปืนที่โดน nerf บ่อยๆครับผมโดน nerf แล้ว nerf อีกปืน spear ครับผม อยู่ที่ เอ็ม เค สอง ครับ damage จะอยู่ที่นัดละ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ ครับ ยิงครั้งแรกก็จะ damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สอง ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สามก็จะ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมประมาณนี้นะ แต่ว่ามันกำลังจะโดน nerf ลงมาเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็น่าใช้ได้อยู่ มันจะต้องใช้คู่กับนักบิน auto ครับผม เพราะว่าถ้าเกิด spear ไม่มี auto เนี่ย มันก็จะยิงช้า หนึ่งจุดหนึ่ง นัดต่อวินาทีครับ แต่ถ้าเกิดมี auto แล้วเนี่ย อ่า มันก็จะไม่ถึงวิยิงครั้งหนึ่งอ่า ไปครับเพื่อน ไปดูดีกว่าว่าเจ้าเครปีที่ใช้ปืน spear เนี่ย มันยังเล่นอยู่ดีอยู่หรือเปล่าในตอนนี้ครับผม ไปกันเลย ว้าว โอเคครับ รอ นี่นี่ ไปนู่นเลยสิเพื่อน โอเค เสาก็ไม่ได้ บ้าบอที่สุด จัดไปครับ โอเค เราช่วงช่วยยิงก่อนนะ ช่วยยิงก่อน ยิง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 ตัวอะไรวะเนี่ย ล่วงไปครับ เครเครโอ้โห สลับยิงมาช่างเล้าใจหูยตัวอะไรมันโดดข้ามไปเลยวะ เฮ้ยเพื่อนเราเดี๋ยวก่อนไปหาเพื่อช่วยเพื่อนเราก่อนครับผม เฮ้ยเพื่อนเราแหมมันเร็วเหลือเกินนะเพื่อนเนี่ยนะฮะ อ๋อสกายรอส ว่าแหมมันกลิ้งเร็วเหลือเกินวู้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  โอเคครับ ยิงก่อนเลยรัวๆครับ เนเธอร์ครับ ล่วงไปครับผม ล่วงไปตัวหนึ่ง ยานแม่ซ้ำเลยครับ อลบสิจ๊ะ อลบสิจ๊ะ หายตัวครับ อาจอยู่อย่างนี้แหละไม่ต้องไปไหน <laughs> ล่วงไปครับผม เฮ้ยเสาบ้านละนู้นเอ้ยเสาบ้านเขาสิ ไม่ใช่เสาบ้านเราแหมเราก็ครอบครองจนเพลิดเพลิน อีกแล้วเหรอ แน่แน่แน่ มาโดนจุกจุกไปหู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 เชลครับ เราไอ้นี่ก่อน เซราฟก่อน ล่วงไปครับเชล เอายานแม่ลงไปครับ ล่วงไปอีกตัวหนึ่งก็ไลค์กันไปครับ ว้าวว้าวว้าวโอ้โหเยอะไปว่ะเพื่อนเยอะไปว่ะเพื่อน โว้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  วายล่วงครับผมเขาเป็นหมอเครปีกันแล้วเพื่อนเราจะเข้าไหม โอเคผมเดี๋ยวเราไปเอาเสานี้ก่อน โว้ ตัวอะไรเอ่ย อันนั้นแน่แน่อันนั้นแน่แน่ วายยิงไม่โดนเราหรอกเรามีหายตัวก่อนวู้เร็ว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอนามาครับ เฮ้ยเดวิเนน ว้าวว้าวว้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาครับ โอ้โห นานไงโดนล็อกอีกเรียบร้อยไปครับผมเฮ้ยเสากลางเพื่อนนู่นนู่นทางนู้น แหมมันจะรีบอะไรขนาดนั้นเฮ้ย ว้าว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  โอ้โหหายตัวก่อนครับผม แล้วยังไงเนี่ยเอาเสาก่อนนะ ยานแม่ลงไปครับ มาเด้มาเด้โอ้โหเรียบร้อยไปครับผมเฟเรียครับ ว้าวว้าวว้าวนานนานถอยถอยครับผมไม่ให้เข้าระยะฉมวกดีครับ ว้าวเฮ้ยก็โอเคนะ โอ้เร็วเร็วเร็วแหมมัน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 ช้านิดนึงเนี่ยนะฮะ เรียบร้อยไปครับยานแม่ใส่ลงไปเลย เฮ้ยแองเกอร์ครับ ว้าวว้าวว้าวนานนี้มันมันจิ้มจังเว้ยเฮ้ย ไอเอเลบัสนี่มันอันยังไงกับเราเนี่ยฮะฮะมันยังไงกับเราเนี่ย แหมเอาใหญ่เอาใหญ่นะวู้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  โอ้โหเฮ้ย force field ไม่แตกเหรอวะเนี่ย โอ้โหเสร็จเลย ไอ้พวกปืนไก่เพื่อนเราอะไรเนี่ย ไปอยู่บ้านกันหมดเลยเนี่ย ไปไปเพื่อนครับผมเข้าเสากลางกันได้เลย เพื่อความได้เปรียบทางกลยุทธ์ครับผมไปกัน let's go นี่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 แหมมันหายตัวรัวๆเลยเว้ยหุย ว้าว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  นาเสร็จไปครับ โอเค มา Angler มาว่ะ อาจาจ้าจ้า มามามา โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย มาดิแหม แหมหงอยหงอยหงอย ฟอสฟิลหมดเลยดิ อ้าวอ้าวสวยแล้วครับผมหลบไปหลบมาหลบไปหลบมาครับ หายตัวก่อนเลยครับ <laughs> เรียบร้อยไป แหมคิดว่าเราสู้อยู่คนเดียวด้วยไงเพื่อนเราเพียบ แต่ว่าเราขอหลบกันนะโอ้โห ไอ้ตัวนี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 ้ แล้วกันเตรียมปืนไว้ก่อน สลับยิงไว้ก่อน ว้าว โอ้โหโหเดี๋ยวก่อนนะเราจะต้อง เฮ้ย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  Angler ครับ ล่วงไปครับผม โอ้ยยันแม่ยันแม่เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ โอเคโอ้โหเต็มบ้านแล้วอ๋อมีตัวหนึ่งแหมเรานึกว่าเต็มบ้าน ไอตัวนี้ครับ ยันแม่ลงไปครับผม ว้าวว้าว มาเด้มาเด้นี่คูก่อนเลยคูก่อนเลยทำลายโล่ไปก่อนเลยมาเด้ <laughs> มาปะล่ะมาปะล่ะ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ครับ โว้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 แอบก่อนครับผมเขาได้ชูดไปครับ ว้าวว้าวว้าว ล่วงไปครับผมเฮ้ยเพื่อนเรา อือหือ ทันไหมอ่ะ ไม่ทันละไม่ทันละ skill เรา reload พอดีเลยล่วงเลยครับ ว้าว เฮ้ยตัวอะไรหายตัวมาวะ โอเค มาปะล่ะมา <laughs> มาเด้มาเด้ เฮ้ยมาแหมมาบุกบ้านเราเลยเหรอ ไม่น่าเป็นปัญหาครับผม โอ้โห เฮ้ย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  ล่วงไปครับ ยานแม่ลงไปครับผม ว้าวว้าวว้าว โว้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  เฮ้ยเสากลางอะเพื่อนโอ้โห ล่วงเลยครับ มันแรงมันเร็วมันแรงเร็วใช่ไหม เน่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 รัวๆครับไทฟอนไทฟอน <laughs> ว้า เราก็เกรงซะ ว้าเกรงซะปากเบี้ยวเลยเรา โอเค ไปลุยบ้านเลยดีกว่าบ้านล่ะ โอ้โห เฮ้ยโอฟิออนว่ะโอฟิออนว่ะเดี๋ยวก่อนดิ เดี๋ยวก่อนดิ งานโดนล็อกอีก เร็วเร็วหูมันล็อกนานจริงๆเลยเร็ว โอฟิออนก่อนเลยครับผม ว้าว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 โอ้โหบินแล้วครับบินแล้วเราก็ต้องแอบแล้วอืม ตาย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  ยิงจ่อๆเข้าไปครับ อยู่ข้างหลังครับผมหู ออร์แกนด้วยนะไอ ultimate organ ด้วยนะสุดยอด โว้โว้โว้แล้วเราอยู่คนเดียวแล้วอ่ะเราอยู่คนเดียวแล้วล่ะเราอยู่คนเดียวแล้วล่ะ เสร็จไหมอ่ะเสร็จไหมล่วงไปครับล่วงไปครับผมโอ้โหลุกมาว่ะเฮ้ยลุกมาเราแอบแล้วครับ ไม่ไหวจริงๆครับ ยานแม่ซ้ำเลยครับ ว้าวว้าวเฮ้ยติดอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย โดนหนืดโดนนี่มึงโถ กลับมาลงจอดแล้วครับผมเฮ้ยผมว่ามันยังโอเคนะแต่จังหวะแบบถ้าเกิดเราไม่ใช้ auto อ่ะผมว่ามันจะช้ามากๆ <laughs> แต่ถ้าเกิดมี Doctor Auto แล้วครับผมมันก็ยิงยิงยิงรัวๆแต่มันก็ต้องแลกมากับไอ้เวลาเจ้าเครปีไม่ได้ใช้นักบินตรงรุ่นของมันใช่ไหมเวลาใช้ skill อยู่มันก็ยังสามารถโดนล็อกขาได้โดนลด damage ได้ครับผมแต่พอใส่ auto เนี่ยอ่ะมันก็จะยิงรัวขึ้นรัวขึ้นแต่ส่วนตัวผมว่านะถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ใช้ปืน spear เพื่อนๆใช้นักบินตรงรุ่นของเครปีดีกว่าครับผมไอ auto อ่ะมันเป็นนักเป็นนักบินตรงรุ่นปืน <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้นเฮ้ยแต่สมมติว่ายังเล่นได้อยู่หูคือมันยังไงมันก็ยังแรงครับผมแล้วมันก็ไม่มี reload ไงยิงได้ต่อเนื่องครับผมศัตรูยิงรัวๆมาเขา reload เราก็ยิงได้เขายิงสวนเขาได้ตลอดเวลาไงอ่า work อยู่ work อยู่เพราะว่ามันโดน nerf บ่อยแหละเพราะว่ามันยิงได้ตลอดเวลาไม่มี reload เหมือน Magnum มาเนอะโอเคครับเพื่อนยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผมว่าเจ้าเครปีปืน spear เนี่ยมันเล่นเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้นะ จ้าสำหรับวันนี้ผมและเครปีขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ บอล